สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่สิบแปดเดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนดำดินค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนดำดินแรงนี่นะคะสิได้มาเป็นตัวใดสำหรับแนวทางตำลาวพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเซียนดำดินค่ะ
ครับ สวัสดีครับเอฟ
ค่ะตำลาวมานี่ตำลาว
มาต่ำแล้วครับ
ค่ะ
วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์กับสี่
วิ่งศูนย์กับสี่ค่ะ
เด่นอยู่ศูนย์ด้วยครับ
ค่ะ
เน้นเลยศูนย์
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งสองเอ้ยสองสี่
สองสี่ค่ะ
สามหนึ่งเอาละวะ
มาท่านนี่เอาค่ะ
เวียนหัวได้นี่มือนี่
เป็นยังแผ่นดินไหวอีกติ
จะเป็นเวียนหัว
<laughs>
เป็นอาการเวียนหัว
เดี๋ยว
สามหนึ่งได้เอ็ด
ค่ะ
แล้วก็กันแปดศูนย์ไว้เนี่ย
กันแปดศูนย์ค่ะ
สามตัวหนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์ค่ะ
สองตัวเน้นยุดหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์ได้เอ็ด
หนึ่งศูนย์กับสามศูนย์ค่ะ
ครับเบิร์ดนี้แหละครับ
สามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สองสี่สามหนึ่ง
ครับ
ตัวกันแปดศูนย์นะคะ
ครับ
ค่ะ สามตัวกันหนึ่งสามศูนย์กับแปดสามศูนย์นะคะ
ครับ
ค่ะเออได้ได้ได้ ทำไมเพิ่นโพดหลินสงกรานต์โพดบ่เนาะเพิ่นเลยวิ่นหัวนี่
นอนอยู่แต่ในห้องไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> นะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะโชคดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางชุดนี้เป็นแนวทางต่ำลาวนะคะมื้อนี้เซียนดำดินเล่าวิ่งศูนย์กับสี่เด้อพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์กับสี่นะคะพี่น้องคะจับคู่ค่ะมีสามศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่นะคะสองสี่สามหนึ่งตัวกันแปดศูนย์ สามตัวหนึ่งสามศูนย์กับแปดสามศูนย์นะคะพี่น้องคะมื้อนี้เซียนดำดินเล่าเน้นไปที่ตัววิ่งก็คือศูนย์นะคะเน้นๆก็คือศูนย์ค่ะพี่น้อง บัดนี้เรา เน้นให้สองคู่ค่ะ สามศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางตำลาวแนวทางจากเซียนดำดิน แรงนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากเซียน ดำดินนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของเซียนดำดินค่ะพ่อแม่พี่น้องมักชอบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลงให้เบิ่งทราบไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้านี้ก็หลายอาจารย์นะคะแอกับพยายามลงให้ท่านนะคะแต่อันนี้อาจกสิท่านอยู่เด้อพี่น้องเด้ออาจสิท่านอยู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้หาโมงกว่าๆนะคะแต่ว่าอีกแนวทางนึงเป็นแนวทางของอ่าพ่อปู่เมืองศรีแอกสิลงให้พ่อพี่น้องให้ได้เบิ่งคือกันนะคะอันนี้ก็ฝากอยู่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าก็ต้องเว้าให้เต็มสิบแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะต้องเว้าให้เต็มแปดนาทีนะคะพ่อพี่น้องคะ อันนี้แอดต้องเว้าต่ออีกหกนาทีกว่า วันนี้เส้นดำเส้นดำดินเราบ่ค่อยสำบายเราวิ่นหัวนะคะพ่อพี่น้องคะเราว่าเราวิ่นหัว มันเป็นซ้อมไว้บ่เนาะแผ่นดินถ้าเทียบแผ่นดินไว้อีกสงสัยสิแม่นซ้อมไว้คือใดบ่ <laughs> แอดแซวเราอยู่ดีว่าบ่แม่นโพดเล่นสงกรานต์โพดบ่เราว่าโอ้ยบ่ได้ไปเล่นเด้อว่าซั่น นอนอยู่ในห้องว่าซั่นแล้วว่าบ่ได้ไปเล่นอืมเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็แซว เนาะพี่น้องก็ รู้จักกันก็แซวกันพี่น้องคะ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางของเซียน ดำดิน แรงนี่นะคะเราเน้นๆก็คือสามสิบกับหนึ่งสิบแต่ว่าตัวบ่เน้นนี่ก็มาได้คือกันนะคะพ่อพี่น้องคะทุกตัวนี่ก็สำคัญสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่อง อ่านำเสนอเป็นแนวทางคือเก่านะคะพ่อพี่น้องคะ เอาขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก เซียน ดำดินค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะพี่น้องคะเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะแอดตอนนี้แอดจำได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อให้ติดตามแนวทางของคุณตาท่องสุขแล้วก็แนวทางของปูสามแปด นะคะแล้วก็ถามข่าวถามข่าวแนวทางจากปูบ่มีวัดนะคะแอดจำได้อยู่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวแอดสิตามให้ อาจจะเป็นมืออื่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจจะตามอ่าอาจจะเป็นมืออื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้ดีแล้วเด้พี่น้องบางทีแอดคิดบ่ออกว่าต้องตามแนวทางของผู้ใดคือบางทีก็คิดออกอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ตามของผู้ใดหั่นนะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็ติดตามแต่แนวทาง อ่าของอาจารย์ที่เพิ่นเข้านะพ่อแม่พี่น้องค่ะกับ กับบ่รู้ว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ตามของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดก็สิได้ติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันช่วงบ่ายสองบ่ายสามหันแอดก็นึกว่าเป็นฝนสิตกดิค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่คลิปก่อนหน้านี้ ที่อันเสียงคือ อ่ายังดังตึงอยู่บ้านอันพ่อแม่พี่น้อง แห่ <laughs> งตะยานหลังคามันเนาะ ถ้าลมพัดจังเสียพ่อแม่พี่น้องคะ บ่อยากให้ลมพัดดอกถ้าฝนตกนี่ฝนตกโลดแต่ว่าบ่อยากให้ลมพัดย่านทางกะตีมันหลุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างเขาฤดูฝนแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องคะเดือนนี้ก็เมษาแล้วเนาะเดือนหน้าก็พฤษภาเพิ่นก็สิได้ลงไร่ลงนาดิค่ะบัดนี้ก็สิลงไร่ลงนา พุ่นละ ปีนึงปีนึงจะแม่นเร็วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็นึกว่าแม่นแอนของก็สิไปเข้าดาว อันปีใหม่อันนี้ก็โอ้ยเลยสงกรานต์มาแล้ว เลยสงกรานต์แล้วสิเข้าสิเข้า อัน มกรากุมภามีนาเมษาเข้าเดือนสี่แล้วพี่น้องอีกจักหน่อยก็ เข้ากลางปีป๊าดจะเป็นเร็วคักเร็วแน่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่เนาะพี่น้องค่ะ เอาก็เว้ากันให้ครบเวลานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เว้ากันให้ครบเวลาเพราะว่าเซียนดำดินแล้ววินหัวดิมื้อนี้เว้าให้ได้บ่ได้ว่าซั่นแล้วว่า แล้ววินหัว ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางทางเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของเซียนดำดินแนวทางตำลาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะคลิปหน้าเป็นแนวทางของพ่อปู่เมืองศรีนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของพ่อปู่เมืองศรี ตอนแรกว่าสินำมาร่วมกันแต่ว่า ก็ กะย่านเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยแยกเป็นคนละคลิปกระนาที่ท่านอยู่แนวทางของพ่อปู่เมืองศรีนะคะลงของเซียนดำดินแล้วแล้วก็สิลงของพ่อปู่เมืองศรีเพราะว่าเห็น พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาของพ่อปู่เมืองศรีในเด้อว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแอดก็สิติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แรงนี้นะคะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลของเซียนดำดินกะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ